สวัสดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ หลังจากที่ ไม่ได้มาแบบนี้เป็นระยะเวลาก็หลายเดือนนะครับผมนะฮะหรือว่าแค่เดือนเดียวหรือเปล่านะฮะเพราะเดือนที่แล้วก็ไปอีกเกาะหนึ่งนะครับ เกาะสีชังนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่เกาะเสม็ดนะครับ อยู่ที่ เขาเรียกอะไรรีสอร์ทนะ แสงเทียนเดอะบีช นะครับผมนะฮะ ตอนนี้ก็บรรยากาศยามค่ำนะครับ เรานั่งกันอยู่หน้าชายหาดนะครับ กำลัง โซ้ยกันเลยนะครับผมนะฮะ บรรยากาศชิวๆนะครับ อีกแป๊บนึงก็เรารอกินหมึกนะครับหมึกจะเข้าฝั่งนะครับ บรรยากาศดีแล้วก็จะ รอดู เขาเล่นไฟนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยว จะถ่ายให้ดูนะครับผมนะฮะว่า คืนนี้จะมีอะไรพิเศษกันบ้างนะครับ ขอบคุณครับ
ยำอร่อย
อันนี้ก็จะเป็น ซาซิมินะครับปลาอินทรีนะครับ นี่จะเป็นผัด ผงกะหรี่กุ้งนะครับผม นั่นก็จะเป็นยำอะไรนะ
รวม
ยำรวมนะครับแล้วก็มีต้มยำ
โป๊ะแตก
โปแตกอ๋อโปแตกนะครับ ฝั่งนี้นะครับ
ผลไม้
บรรยากาศดีครับ ลมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แล้วก็ฝนไม่ตกด้วย แล้วก็มาถึงเมนูแนะนำนะครับทางร้านนะครับผมนะฮะนั่นคือ โอ้โหตัวใหญ่มากนะครับท่านผู้ชม คือในกล้องอาจจะดูตัวเล็กนะครับอันนี้ ตัวนี้ราคาอยู่ที่800 บาทนะครับ ใหญ่ที่สุดของวันนี้นะครับ ที่เราเอามาทำซาซิมิกินนะครับผมนะฮะ ใหญ่ เท่าฝ่ามือนะครับ ใหญ่มาก เขาบอกว่าที่อร่อยที่สุดส่วนที่อร่อยที่สุดนะครับก็จะเป็น ตามันนะครับผมนะฮะอร่อยที่สุด เดี๋ยวเรามาชิมมันครับ เดี๋ยวเรามาชิมส่วนที่อร่อยที่สุดนะครับ ตัวนี้ตาเริ่มไม่ไหวแล้ว นะครับก็จะเป็น ส่วนตานะครับผม เรามาชิมส่วนตากันดู ฟืบ จิ้มกับโซยุวาซาบินะครับ ชัดๆนะครับ มันหวานมากเลย มันมีน้ำแตกในปาก น้ำตามันนะครับ น้ำในส่วนเนี้ย คือมันแตกในปากเลย อร่อยมาก ไม่มีความคาวนะครับ บางคนเข้าใจว่ามันจะคาว จริงๆแล้วมันไม่มีนะครับเพราะมันสดมาก คือเมื่อกี้ไปเลือกเอาในตู้นะครับก็คือตู้ ที่เขามาขังไว้ แล้วก็ เลือกเอาว่าจะเอาตัวราคาไหนนะครับแล้วก็เขาก็ทำให้เลยเสร็จมันก็ได้ความสด ลองกินหนวด หน่อยนะครับ แต่ผมอยากจะบอกว่า เวลากินหนวดต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะมันจะดูด มันไม่เหมือนเรากิน ช็อตนะครับ ถ้ากินช็อตนี้มันคือ ขนาดนี้ยังดูดเลยนะ นี่มันจะดูดปากนะ อืม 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 ขอแก้มหน่อย อืม
วันนี้พบกันแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
อร่อยมากครับ ครับเป็น
เขามาแล้ว
นะกระบองไฟมาแล้วครับ
แล้วก็พาไปดูตรงนั้นเดี๋ยวเขาก็มาตรงนี้
เราจะดูกระบองไฟกันนะครับ ว่าเข้ามาแล้ว ตอนนี้เขาปิดไฟแล้วนะครับ เขากำลังจะโชว์ไฟนะครับควงไฟนะครับ มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โหร้อนหลังเลย ว้าว อยู่นี่รู้สึกร้อนนะครับร้อนหน้าเลยนะครับ ถ้าหลุดมือนี่ยังไง เย็นมาใส่พวกเราไหม โอ้ ยิ้มหน่อยแกจะถ่ายรูปไหม
มีคนถ่ายอยู่แล้วพี่มาคนนี้หน่อย เสียวอ่ะ
เอาก่อน ก็รู้สึกร้อนหน้านะครับ มันเหมือนจะไหม้
โน่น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 ไปดูแล้ว
โอ้มานู่นแล้วมานู่นแล้ว อันนี้ครับโอ้โห เดี๋ยวเปลี่ยนกล้องเดี๋ยวเปลี่ยน มุมกล้องนะครับ สวยมากนะครับ สวยสวยสวย ไปถ่ายรูปก่อน ก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับผมนะฮะสำหรับการโชว์ พวงไฟนะครับผมนะฮะ ก็ตื่นเต้นน่าตื่นตานะครับ
ได้เงินสดมาไหม มีเงินสดไหม
ฮะ โอนได้ไหมครับ
ได้ได้ได้
โอเคครับเดี๋ยวทริปนี้เราไปก่อนแล้วกันนะครับผมนะสำหรับโชว์กระบองไฟที่เกาะเสม็ดนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นยังไงเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกรอบนึงครับผมบ๊ายบายไปก่อนแล้วกันนะครับ บาย